ใช่เลยครับคนดุระวังเดินเดินเหยียบเหยียบดูดูดีๆนะ มันยวบยวบนะ
น่าจะลงมากินน้ำมาหิวน้ำน่ะ น่าจะไหล ดึงขึ้นไหม
ประทังชีวิตไปก่อน
เอางัวขึ้นมาแล้วเจ้าของก็ไม่มี ดูแล้วเอาต้องเอาไปเลี้ยงกันเองอะ
ไปเลี้ยงที่บ้าน
แล้วเราจะไว้ไหนถ้าเอาขึ้นแล้วเรา
ก็ต้องมัดไว้สู่วัดแก้วเราเอง
เอาไป
มาหนูมาลุกแล้วลุกมาลุกมาลุกมาอึ๊บอึ๊บอึ๊บหนึ่ง อึ๊บ
มาจอดทำธุระส่วนตัวนะคะ แล้วได้เจอวัว จมโคลนนะคะ และลูกชายผ่านมาพอดีพี่ไลน์แมนก็เลยโบกเรียก บอกว่า
แมวลูกแมวลูกมาช่วยมาช่วยแมวใจเย็นใจเย็นจะขึ้นแล้วลูก
จมโคลนนะคะ พื้นที่เหมือนเป็นสระเก่านะคะ
จะท้องก็เลย
น้ำแห้งไปแล้ว
ตัวเมียก็พูด
ยังหาไม่เจอ
น้องน่าจะติดนานแล้วนะคะ เนื่องจากหิวมาก
ต้องเสร็จยาให้กิน
เอายกแล้ว
เออนะ
นิดเดียว
ขยับขยับเดินหน้าหน่อยครับขยับสายหน่อย
น้องใจเย็น
ช่วงนั้นเราก็ถูกหลุด ต้องถูกไปกลางช่วงหลังแล้วทีเนี้ย
เดินย้อนมาหน่อยครับย้อนมา
ตั้งหลังหน้าก่อนตั้งหลัง
ให้เขาตั้งหลังมาฝั่งนี้ตั้งหลังนี่เลยเนี่ยตั้งหลังเนี้ย
ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเป็นชุดนี้แทน
น้ำแดงมาเร็ว
แล้วประเด็นคือไปตกลงตรงนู้นด้วย
ขึ้นมาเร็ว น้ำแดงมาเร็ว
เก็บเชือกเชือกเชือก
สองเส้น
ทีเนี้ยมันมีสองเส้นเส้นที่ไหนวะ
เส้นอยู่ตรงนู้นน่ะ
เชือกมาที่
ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา
ไม่ยอม
นั่น
แดง น้ำแดงตัวเมีย มีกระดิ่งคล้องคอตรงไหม
เป๊ะเลย แต่กระดิ่งไม่ดัง
เราบอกว่ามันยังไม่มีแรง
เหยียบตายไปเลยเนี่ย
ผู้ใหญ่เขาอยู่ไหนนะ
เขาบอกกำลังจะตามมาครับ
ตามนึกว่าเขารออยู่บ้าน
โทรตามแล้วก็เชือกเรา
โอ้สภาพ
โทรทัศน์พ่ออะ ไม่เปิดอ่ะ